ในช่วงที่สถานการณ์โควิดสิบเก้า ระบาดอย่างรุนแรงทั่วโลกนะครับ Mexico เป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้ติดเชื้อราว สามพัน ถึง ห้าพัน คนต่อวันครับ ปัจจุบันครับประเทศแห่งนี้นะครับมียอดผู้ติดเชื้อสะสมกว่า สองจุดห้า ล้านคนนะครับ และเสียชีวิตรวมกว่า สองจุดสาม แสนคนครับ เรื่องดังกล่าวนะครับทำให้ภาครัฐต้องใช้มาตรการต่างๆในการควบคุมโรคระบาด ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างครับแต่องค์กรค้ายาเสพติดในประเทศ Mexico ครับได้อาศัยช่วงเวลาดังกล่าวในการปรับตัวและสามารถเติบโตได้ในช่วงวิกฤต โดยเนื้อหาส่วนใหญ่อ้างอิงมาจาก The Congressional Research Service นะครับซึ่งเป็นสถาบันวิจัยนโยบายสาธารณะของรัฐสภาคองเกรสประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้ติดตามการลักลอบค้ายาเสพติดอย่างใกล้ชิด แล้วองค์กรยาเสพติดเหล่านี้เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ คลิปนี้ผมจอห์น วิญญูจะมาเล่าให้คุณฟังครับ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆอย่างนี้จาก longtunman และแอป blockdit ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าเรื่องของเรานะครับ อยากจะเชิญคุณนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับพวกเรา The Business ผ่านทาง YouTube Membership ครับ แค่กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครนะครับที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ข้างปุ่ม subscribe ครับเพื่อสนับสนุนเราแบบรายเดือนนะครับ และคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเราผ่านทางบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ประเทศ Mexico นะครับเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับทางตอนใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นทางเชื่อมสู่ทวีปอเมริกาใต้ครับทำให้ประเทศแห่งนี้นะครับกลายเป็นเส้นทางลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายเข้าสู่สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะยาเสพติดครับปกติแล้วนะครับสารเคมีตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดเนี่ยจะมาจากประเทศจีนเป็นหลักนะครับหากเป็นวัตถุดิบจำพวกพืชนะฮะก็จะมาจากโคลัมเบียช่องทางการขนส่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยจะถูกลักลอบขนส่งด้วยเรือบรรทุกสินค้าและเครื่องบินขนส่งสินค้าครับแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID-19 นะครับส่งผลให้องค์กรค้ายาเสพติดเหล่านี้เนี่ยมีวัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการผลิตครับอีกทั้งนะครับยังมีความยากลำบากในการขนส่งสินค้าข้ามชายแดนอีกด้วยครับจากการควบคุมนะฮะที่เข้มงวดขึ้นของสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและการล็อกดาวน์ของรัฐบาล Mexico เองครับทำให้กระบวนการผลิตการขนส่งและการค้าขายเนี่ยติดขัดครับเนื่องจากสถานที่จำหน่ายยาเสพติดอย่างบาร์หรือว่าโรงแรมเนี่ยนะครับต่างก็ปิดตัวลงครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยองค์กรยาเสพติดจึงเริ่มปรับกลยุทธ์ครับและหาทางดิ้นรนเพื่อทำให้รายได้ยังคงเดิมครับด้วยการร่วมมือกันครับเริ่มตั้งแต่การกักตุนสินค้าตามชายแดนนะครับและลดกิจกรรมค้าขายทุกอย่างลงครับสาเหตุที่ต้องลดปริมาณนะครับก็เพื่อควบคุมราคาขายในตลาดและกลยุทธ์นี้เนี่ยก็ได้ผลครับเพราะขึ้นชื่อว่ายาเสพติดนะครับผู้คนที่เสพยาเหล่านั้นเนี่ยยังคงมีความต้องการอยู่ตลอดเวลาประกอบกับปริมาณสินค้าในตลาดที่มีน้อยลงไม่นานนักนะครับราคาของยาเสพติดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นครับอย่างเช่นนะครับโคเคนครับที่มีราคาเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือในบางเมืองนะครับอย่างลอสแอนเจลิสครับที่พบว่าราคายาไอซ์เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวครับภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เมื่อสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยกำไรดีนะครับอีกตัวหนึ่งกำไรน้อยกว่าจึงมีการปรับเปลี่ยนสัดส่วนการผลิตครับมาผลิตยาเสพติดที่ขายได้ราคาดีมากขึ้นแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังประสบปัญหาจากการขาดแคลนวัตถุดิบหลักจากจีนอยู่ดีนะครับสิ่งที่แก๊งค้ายาเหล่านี้เนี่ยเลือกที่จะทำต่อไปก็ไม่ต่างอะไรจากองค์กรธุรกิจทั่วๆไปครับนั่นคือการลดต้นทุนการผลิตครับโดยเฉพาะวัตถุดิบและวิธีการที่พวกเขาเลือกนะครับเป็นขั้นแรกก็คือการหาแหล่งนำเข้าใหม่ครับพวกเขาเนี่ยจึงเบนเข็มนะครับไปนำเข้าวัตถุดิบมาจากอินเดียอีกช่องทางหนึ่งครับแต่ผลปรากฏว่าปริมาณที่ได้มาเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอครับพวกเขาก็เลยต้องเพิ่มขีดความสามารถในการจัดหาวัตถุดิบด้วยการผลิตวัตถุดิบขึ้นมาใช้เองครับโดยองค์กรค้ายาเสพติดเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้เริ่มจ้างนักวิทยาศาสตร์และสร้างโรงงานสำหรับผลิตวัตถุดิบเหล่านั้นขึ้นมาครับเพื่อใช้เองภายในประเทศนั่นจึงทำให้กำไรที่ได้ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะครับแต่ดูเหมือนว่ายิ่งผลประโยชน์มากขึ้นเท่าไหร่ความโลภและการใช้ความรุนแรงก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับทั้งนี้เนี่ยยังมีรายงานนะครับว่าตั้งแต่การระบาดเริ่มขึ้นและเริ่มมีการล็อกดาวน์ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกันของแก๊งค้ายาเสพติดกลับสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ครับสาเหตุเนี่ยนะครับก็มาจากการขยายอาณาเขตของแต่ละกลุ่มนะครับและการปล้นรถบรรทุกที่ใช้ในการขนยาเสพติดของฝั่งตรงข้ามครับนอกจากเรื่องการค้าขายแล้วเนี่ยนะครับแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ยยังใช้ช่วงเวลาวิกฤตโรคระบาดในการสร้างคะแนนความนิยมกับผู้คนในอาณาเขตของตนนะครับอย่างเช่นการแจกกล่องอาหารและสิ่งของที่จำเป็นให้กับผู้คนที่เดือดร้อนจากมาตรการล็อกดาวน์ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยมีรูปของเอลชาโปครับราชายาเสพติดอยู่บนกล่องนะครับแถมนะครับยังมีการโปรโมทกิจกรรมดังกล่าวลงโซเชียลมีเดียด้วยนะครับโดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มการสนับสนุนจากชุมชนที่จะช่วยปกป้องทรัพย์สินและครอบครัวของสมาชิกในกลุ่มนั่นเองครับอีกทั้งเนี่ยยังใช้เพื่อการดึงดูดสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าแก๊งค้ายาเสพติดจะตามโลกอยู่เสมอนะครับเพราะมีรายงานการใช้สกุลเงินดิจิทัลในการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยยังใช้เทคโนโลยีใหม่ๆครับอย่างเช่นโดรนเป็นเครื่องมือในการลักลอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมายข้ามพรมแดนระหว่างสหรัฐอเมริกาและ Mexico ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจไหนการแสวงหาผลประโยชน์จากเหตุการณ์ไม่ปกติก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับไม่เว้นแม้แต่วงการยาเสพติดครับ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆอย่างนี้จากลงทุนแมนและแอป Blockdit ด้วยนะครับและก่อนจากกันครับอยากจะเชิญคุณนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนให้กับพวกเรา The Business ผ่านทาง YouTube Membership ครับแค่กดปุ่มจอยนะครับหรือว่าปุ่มสมัครที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับข้างปุ่ม subscribe ครับเพื่อสนับสนุนเราแบบรายเดือนนะครับและคุณยังสามารถร่วมสนับสนุนเรานะครับผ่านทางบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ